เกิดดราม่าขึ้นอีกแล้วครับสำหรับ P9D เนี่ยที่คราวนี้เนี่ยมีปัญหากับทางแจ๊สสปุ๊กนิคปาปิยองกุ๊กกุ๊กทางแจ๊สเนี่ยถึงกับบอกว่าหรือจะเอาต่อเดี๋ยวไปหาที่บ้านนะหรือยังมีกระแสต่อก็แค่ไปลงเลยหรือถ้าจะสองต่อสองก็นั่นมาชอบแบบสื่อหรือชอบแบบเรียวล่ะเดี๋ยวเพียวๆให้แล้วความเดือดเนี่ยจะเป็นอย่างไรอ่ะไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันเลย ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าทางแจ๊สเนี่ยเคยโดนดราม่าเรื่องเป็น พี ดี ของรายการ Show Me The Money ซีซั่นที่หนึ่งโดนกระแสประมาณว่าเอาตลกมาเป็น พี ดี อะไรประมาณเนี้ย แล้วทางแจ๊สเนี่ยก็เคยโพสต์ว่าทาง P9D ตอนที่ P9D เนี่ยมีปัญหากับยังกูมาก่อนถ้ายังจำกันได้นะตอนที่ยังกูเนี่ยได้ท้า ten Fight ten กับ P9D แต่ทาง P9D เนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าเอามาหกล้านดิแล้วในครั้งนี้เนี่ยเรื่องเนี่ยเกิดจากทาง P9D เนี่ยได้โพสต์ทาง Facebook ส่วนตัวนะครับว่ายี่สิบกว่าปีนี้วงการตลกมีดราม่าเนี่ยผมไม่เคยไปเสือกทุกวันนี้ยังงงๆอยู่ว่าตลกอะมาเสือกอะไรกับผม คนก็แชร์ไปอย่างมากมายครับพันกว่าแชร์ครับแต่ทาง P9D เนี่ยก็ไม่ได้พูดชื่ออย่างใดนะครับว่าเป็นใครกันแน่ ทางแจ๊สเนี่ยก็ได้มาคอมเมนต์บ้างเรียกได้ว่าเดือดแบบสุดๆเลยนะครับได้คอมเมนต์ว่า กูโอเคนะที่กูด่ามึงเพราะกูไม่ใช่แรปเปอร์กูคือตลกและที่กูด่ามึงอ่ะเพราะกูไม่ชอบคนรังแกเด็กกูแรปไม่เป็นหรอกแต่กูใช้ชีวิตมามากกว่ามึงเยอะมึงเก่งนะกูยอมรับแต่กูไม่ชอบในการใช้ชีวิตของมึงเท่านั้นแหละ ทำไมต้องด่าคนอื่นทุกวันและกูไม่เคยวิจารณ์ใครเลยนะชีวิตกูอ่ะกูมีแต่ส่งเสริมคนที่ด้อยกว่าแต่มึงไม่ และกูก็ขอบใจมึงนะที่มึงเคยชมกูในรายการโชมีแต่มึงควรเห็นดีเห็นงามกับเด็กที่กำลังจะรันวงการอยู่ด้วยนะไม่ใช่ทำตัวเป็นรุ่นใหญ่ถ้ากูทำอะไรไม่ดีไปกับตัวมึงกูขอโทษมึงแล้วกันนะ ซึ่งกูไม่ควรเลยแค่อยากมาอธิบายกับสิ่งที่มึงทำเท่านั้นแหละกูขอเป็นตัวแทนเด็กๆที่มันชอบแทร็ปแล้วเขาทำด้วยความรักแต่มึงมีอิทธิพลกับวงการแต่มึงเสือกไปดูถูกเด็กรุ่นใหม่ใจมึงแคบไปปะวะติ่งมึงอาจจะด่ากูแต่กูไม่สะเทือนหรอกจริงๆกูไม่ใช่แรปเปอร์นั่นก็จริงแต่กูรู้หมดว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง และกูเป็นคนจริงมึงเจอหน้ากูเดี๋ยวรู้กันนะขอโทษนะแต่ไม่จบจะมาแบบนักเลงหรือจะมาแบบหลักการได้หมด อยู่ที่ว่าจะเอาแบบไหนได้ทุกลูกความถูกต้องนั่นแหละทำตัวให้เด็กนับถือคือเป็นผู้ใหญ่ที่ดีแค่นี้นะหรือจะเอาต่อเดี๋ยวไปหาที่บ้านหรือถ้าอยากมีกระแสต่อก็แค่ไปลงเลยหรือถ้าจะสองต่อสองก็นั่นมาชอบแบบสื่อหรือชอบแบบเรียว เดี๋ยวเพียวๆให้กูไม่เคยเกาะกระแสใครแล้วมึงอ่ะกูดังของกูอยู่แล้วไม่ต้องมาพึ่งมึงแล้วมึงอ่ะยังไง เรียกได้ว่าเนี่ยก็เดือดสุดๆมีการนัดเจอกันด้วยทาง P9D เนี่ยก็ได้คอมเมนต์ต่อเหมือนกันนะว่าเจตนามึงเนี่ยกูอยากหวดตั้งแต่แรกอยู่แล้วไม่ต้องมาพร่ำเหี้ยอะไรทั้งนั้นหมดเวลาเจรจาตั้งแต่กูทัก ไอ จี มึงไปเนี่ยแล้วมึงนิ่งแกล้งเบอร์เจตนาไม่ตอบชัดเจนมาก จากนี้เดินคนละทางไม่ต้องพิมพ์เยอะ เอาเวลาพิมพ์ไปเขียนเพลง diss มาไอสลัด เรียกได้ว่าเนี่ยก็ตอบโต้กันอย่างดุเดือดนะครับ ทางแจ๊สเนี่ยก็ได้บอกว่าเออก็น่าเจอดิ ทาง P ไนน์ ดี ก็ตอบกลับเหมือนกันครับว่าถ้าแน่จริงก็ทำเพลง diss มาดิ ไม่แน่นะครับ เราอาจจะได้เห็นเพลง diss ของทั้งคู่เนี่ยฟาดฟันรามกัน แต่ในครั้งนี้เนี่ยเดือดกันทางคอมเมนต์มากกว่า ก็ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านั้น แต่ก็ไม่แน่ต้องคอยติดตามข่าวเรื่องนี้ด้วยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป แล้วใครเนี่ยที่มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย ขอให้คอมเมนต์กันอย่างสุภาพ เสพข่าวกันอย่างสันติ ถ้าใครเนี่ยไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับแรปเปอร์ก็กด subscribe ช่องผมไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ Peace.